สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับผม Football Life ครับทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอลครับเหมือนที่เคยเจอกันอีกแล้วครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดด้วยครับกดให้มิดเลยครับกดให้มิดดั้มเลยนะครับอ่าขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับส่วนท่านใดที่สนับสนุนช่องนะครับต้องการสนับสนุนช่องนอกจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับตอนนี้ทางช่องก็มีผลิตภัณฑ์ สบู่น้ำมันมะพร้าวผสมคอลลาเจนนะครับก้อนละห้าสิบเก้าบาทสนใจก็เดี๋ยวคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรนะครับค่าส่งก็ตามจริงนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยอ่ะฝากเอาไว้นะครับผม วันนี้ นะครับตั้งแต่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า เป็นต้นไปก็มีการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามก็กลับมาแข่งกันต่อนะครับ ต้องแข่งให้จบรอบแบ่งกลุ่มภายใน เดือนพฤศจิกายนนะครับประมาณต้นเดือนก็จะแข่งนัดสุดท้ายก่อนที่จะไปพัก เบรกหลบโปรแกรม FIFA World Cup ที่กาตาร์กันนะครับส่วนคืนนี้เดี๋ยวนอกจากจะมา คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับที่ฟอร์มกำลังตก หลายคนนะครับนักเตะตัวหลักหลายคนฟอร์มตกต้องใช้คำนั้น แต่มันก็ยังมีบางคนที่ยังพอรักษาระดับอยู่ได้นะครับตัวที่ฟอร์มตกหนักเลยก็คือ ผมมองว่าเป็น สอง สามกองหลัง นะครับทั้งฟานไดค์ เทรนต์อาร์โนโรเบอร์สันเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มฟอร์มตก กองกลาง ฟาบินโยก็ฟอร์ม drop เตียโก้ ผลงานดีแต่ก็ออดออดแอดแอดเช่นเดียวกับเฮนเดอร์สันกับ มิลเนอร์ที่อายุอานามมากไปแล้วนะครับส่วนข้างหน้า ไม่มีมาเน่ ถามว่าฟอร์มตกไหม กองหน้าของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ฤดูกาลนี้ยังไม่มีนัดไหนที่จบลงด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ เลย นะครับคือไม่แพ้ก็ชนะไม่ชนะก็เสมออย่างนัดล่าสุด ก็เสมอทีมที่มีศักดินาด้อยกว่าอย่างไบรตันไป สามสาม ก็เสมอก็เหมือนแพ้เพราะเล่นในบ้านนะครับ ปัญหาอยู่ที่เกมรับซะแล้วเกมรุก ได้ตัวที่เข้ามาทดแทนสดใหม่เพิ่มเติมหลายคนทั้งนูนเยส ดิอาซ ฟาบิโอ คาวันโยนะครับแล้วก็ตัวเก่าที่ดันขึ้นมาอย่างฮาวิเอเรียต ซาร่าฟิมิโนยังอยู่ก็ก็หายไปเพียงแค่มาเน่นะครับแล้วซึ่งมาเน่เนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแม้ว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนจะบอกว่าทำให้มันเกิดหลุมดำทำให้มันเกิดนู่นนี่นั่นแต่ผมมองว่ามาเน่แจ้งกับสโมสรไปตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลอีก นะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องการสมาธิในนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับมาดริดก่อนก็เลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรที่มันชัดเจนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอ จบนัดชิง ucl ก่อนเดี๋ยวพวกคุณก็รู้เองถูกไหม อ่าคือก็ move on ครับมาเน่ไปเราก็ต้องสู้เท่าที่มีอยู่และกองหน้าของลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้แบบว่าเลวร้ายอะไรจนเกินไป ปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้คือเสียประตูง่าย เพื่อนๆลองหลับตานึกดูว่าถ้าเป็นอ่ะเอาเอาอย่างเช่นแค่ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเกมรับของลิเวอร์พูลมันดีเหมือนปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยที่สุดแม้ว่ามันจะไม่ได้นำเป็นจ่าฝูงแต่คะแนนช่องว่างมันก็คงจะไม่ห่างจากอาร์เซนอลกับแมนซีเนี่ย เก้าแต้มสิบแต้มแบบนี้ นะครับ อ่ะอันนั้นแหละนั่นนั่นคือเรื่องของพรีเมียร์ลีกทีนี้เรามาว่ากันถึงแชมเปี้ยนส์ลีกแข่งมาแล้วสองนัด ลิเวอร์พูลนัดแรกแพ้นาโปลีมา สี่หนึ่ง นะครับนัดล่าสุดก็ชนะ อาแจกมา สองหนึ่ง แล้วคืนนี้ก็จะเจอกับเรนเจอร์เล่นกับเรนเจอร์ในสองนัดนะครับเล่นที่แอนฟิลด์ก่อนสัปดาห์นี้แล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าก็ไปเยือนกลาสโกว์บ้างนะครับ สิบเอ็ด เล่นตัวจริงนะครับดูตามฟอร์มแล้วผมไม่ได้ดูรายชื่อ นักเตะอะไรเลยนะครับแต่เท่าที่ทราบอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ใกล้ที่จะกลับมาแต่เชื่อว่าน่าจะยังไม่พร้อม นะครับแต่ว่าแผงกองหลังเนี่ยผมเชื่อว่า เจ เค เปลี่ยนแน่นอน เจ เค ต้องทำอะไรสักอย่างถ้าไม่ปรับรูปแบบการเล่นก็ต้องไปเน้นกับนักเตะ ว่าคุณเล่นได้ตามแผนตอนซ้อมหรือเปล่าอันนี้คือน่าคิดนะครับน่าคิดว่า <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม <coughs> มันน่าคิดว่า แผนการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นเพราะ แผนที่ผิดพลาดอ่ามันมันเป็นเพราะแผนที่ผิดพลาดหรือมันเป็นเพราะนักเตะเล่นไม่ได้ตามแผน นะครับ เจ เค เองก็ออกมายอมรับว่านักเตะตัวเองนี่ฟอร์มตก เปรียบเทียบกับโรนัลโดเมสซี่ก็เคยเจออยู่ในสภาพแบบนี้ซึ่งแน่นอน ทุกคนก็ พยายามที่จะกลับมาเฮนเดอร์สันมาติดฟันได้ทุกคนให้สัมภาษณ์ในทิศทางที่ คือพวกเราต้องกลับมาต้องทำมาตรฐานให้มันได้ในระดับสูงเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำมาตลอด สี่ถึงห้า ปีหลัง แล้วเมื่อไหร่จะทำได้นั่นคือทีมนะครับทีมจะต้องกลับมาให้ได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างไปต่างฝ่ายต่างเล่น มันก็คงจะแย่ไปกว่านี้ผมมองว่ามันจะแย่ไปกว่านี้ แต่ตอนนี้ เรื่องดีๆของลิเวอร์พูลยังมีให้เห็นเช่นความเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกัน ความสมัครสมานสามัคคีความกลมเกลียวกัน อากัปกิริยาความแตกแยก ในเรื่องของนักเตะ ยังไม่ปรากฏให้เห็นทางภาษากายหนำซ้ำทุกคนพยายามช่วยกันเล่นพยายามช่วยกันทำผลงานเพียงแต่ว่าเกมรับเนี่ยมันดูหละหลวมยังไงพี่โกนโดยเฉพาะฝั่งขวากับตัวเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยมันดูง่ายดูหลุด นะครับถ้ากองหน้าไม่ยิงเนี่ยบอกเลยว่าลิเวอร์พูลป่านนี้อย่าว่าแต่สิบแต้มเลย ห้าแต้มจะได้หรือเปล่า นะครับเพราะนั้นคืนนี้ก็เลยเชื่อว่า เจ เค ต้องเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น เพราะ ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลก็ต้องเน้นนะครับในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลก็ต้องเน้นถ้าก่อนจบฟุตบอลโลกถ้าโดนอาร์เซนอลแมนซีหรือแม้กระทั่งสเปอร์ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆเนี่ย หลังฟุตบอลโลกกลับมา Boxing Day ช่วง Boxing Day ช่วงหลังวันคริสต์มาสเนี่ย งานหนักมหาศาลที่จะไปลุ้นติด top four เรื่องแชมป์ไม่ต้องไปพูดถึงนะ เบรกเอาไว้เลยเหยียบเบรกให้เหยียบให้มิดเลย แล้วไม่ต้องถอนไม่ต้องถอนเบรกด้วยนะครับ เอ่อเพราะนั้นก็เลยมองว่าเกมพรีเมียร์ลีกสองนัดต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอกับทั้งอาร์เซนอล ที่เอมิเรตแล้วก็กลางเดือนวันที่ สิบหก ก็จะเจอกับแมนซิตี้ที่แอนฟิลด์ นะครับ เพราะนั้นเจอกับเรนเจอร์มัน <coughs> มันเจออาร์เซนอลกับแมนซิตี้ตรงกลางเออมันเจออาร์เซนอลกับแมนซิตี้แต่มันมีโปรแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะต้องเจอกับเรนเจอร์เนี่ยมาคั่นกลางสองนัด อันนี้คือข้อดีของลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเจอนาโปลีไม่ได้ไปเจออาแจ็กที่คุณภาพเหนือกว่า ก็เลยทำให้อาจจะต้องมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่ง และเชื่อว่าคืนนี้ เจ เค จะจัดแบบนั้น อ่ะ ไปไล่ดู สิบเอ็ด เล่นตัวจริงตามคาด ตามมุมมองของผมนะ คาดเดาใจเดาใจ เจ เค เลยหนึ่ง ผู้รักษาประตูอาริซอนลงนะครับ กองหลังมาติปฟันได้ลงก่อนนะครับ แต่คู่วิงแบ็กผมเชื่อว่าโจโกเมสเนี่ยจะลงครับ ชอบไม่ชอบผมไม่รู้แต่โจโกเมสต้องลงอย่างน้อยที่สุด ถ้าหากว่าเราเห็นผลงานเขาในการเล่นวิงแบ็กขวาปีที่แล้ว คอยสลับสับเปลี่ยนกับเทรนต์อาร์โนเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างน่าพอใจ แต่กับปีนี้ออกสตาร์ทเป็นเซนเตอร์ฮาฟดูแล้วไม่ work ตอนนี้ก็หลุดเป็นตัวสำรองไป นะครับ มาติดหายเจ็บกันมาก็แทนนะครับ เพราะนั้นแบ็คขวาน่าจะเหมาะกับโกเมสแล้วเขาจะต้องถูกส่งลง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าฝั่งขวา เจ เค จะเอาโจโกเมสลง ทางซ้ายนะครับโรเบอร์สันไม่แน่ใจว่าจะพร้อมหรือเปล่า แต่ขออนุญาตเลือกจิ้มไปที่คอตตาซิมิกัสก่อนนะครับ เอ่ออย่างเก่งโรเบอร์สันก็อาจจะมีชื่อที่ตัวสำรองที่ซุมมานั่งสำรองนะครับ แดนกลางนะครับ แดนกลางเชื่อว่า เจ เค จะจัดแบบนี้ครับ พักฟาบินโญครับ เก็บฟาบินโญเอาไว้ลุยกับ อาร์เซนอลนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตัวตัดเกมจะกลายเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นะครับเฮนเดอร์สันลงมา แล้วก็ทางซ้าย จะเป็นทางด้านของฟาบิโอคาวันโยทางขวาเป็นฮาวิเอเลียต เพื่อนๆจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้นะ นี่ผมเดาใจ เจ เค นะ เอาเอาชุดที่ผมเดาใจ เจ เค ก่อน ข้างหน้านะครับ เชื่อว่าทางซ้ายเนี่ยจะเป็นหลุยส์ดิอาซ กองหน้าตัวกลางจะเป็น ดาวินนูนเยส แล้วก็ทางขวาเป็นโมซาร่านะครับ นี่คือเดาใจ เจ เค นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใจผมเนี่ย โอเค กองหลังผมก็เอาตามที่ เจ เค ว่าแหละ เพราะตัวมันก็มีไม่เลือกมาก แล้วก็อยากจะให้ drop เทรนต์อาร์โนอยู่แล้วด้วย แต่กองกลางเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นใจผมนะ ตัวตัดเกมเป็นเฮนเดอร์สัน นะครับ box to box ทางซ้ายเป็นเตียโกคันทาร่า ทางขวาเป็นฮาวิเอเลียต เชื่อว่าน่าจะออกมามุกนี้นะครับ ส่วนข้างหน้า ก็ยังก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นชุดเดียวกันอะคือโชต้า อาจจะได้ออกสตาร์ทก่อนนูนเยสหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ในช่วงนี้ก็อยากจะให้ ให้นูนเยสเรียกความมั่นใจหน่อยนะครับก็ทางซ้ายเป็นลุยดิอาสหรืออาจจะเป็นโชต้าก็ได้ทางซ้ายเนี่ย นะครับข้างหน้าเป็นนูนเยสทางขวาเป็นโมซาร่าก็จองไปหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ประมาณนี้น่าจะเปลี่ยนตรงกองหลังกับกองกลางซะมากกว่าส่วนกองหน้านี่ยังเป็นไปได้ทั้งหมดนะโรเบโต ฟิมิโนก็มีโอกาสออกสตาร์ทนะครับเพราะว่าเขาก็ปีนี้กลายเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ตอนนี้นะครับยิงห้าประตูมากกว่าโมซาร่าซะอีกนะครับ อ่ะ นั่นคือสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่คาดการคาดเดาเดาใจ เจ เค นะครับส่วนฟันธงใส่สกอร์ไปกันแบบรัวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเล่นตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า คืนนี้มีสองคู่นะครับจากกลุ่มจากกลุ่ม C นะครับกลุ่ม C เอากลุ่ม A B D C A B C D อ่าโอเคกลุ่ม C นะครับเป็นไบเยิร์นมิวนิกเจอกับวิกตอเรีย พูลเซน นะครับก็สกอร์ผมให้บาเยิร์นสามวิกตอเรียศูนย์ นะครับ ส่วนกลุ่ม D นะครับโอลิมปิกมาร์เซยกับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ถือว่า ผลงานในลีกเนี่ยมาร์เซยก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ใน ucl เนี่ยแพ้ไปแล้วสองนัดติด เพราะนั้น เล่นในบ้าน ก็น่าจะต้องพยายามเก็บสามแต้มได้นะครับ เชื่อว่า ผลงานในลีกน่าจะสร้างความมั่นใจเล่นต่อหน้าแฟนๆที่บ้านโอลิมปิกมาร์เซยน่าจะมีแต้ม แต่ก็ประมาทสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังมั่นใจไม่ได้นะครับแต่สกอร์นี่ผมให้เสมอกัน นะครับผมให้เป็น มาร์เซยหนึ่งแล้วก็ทางด้านของ เอ่อสปอร์ติ้งลิสบอนหนึ่งครับ
ตื่นยัง
ทีนี้ไปตอนตีสองครับตีสองที่เหลือนะครับก็เริ่มกันที่กลุ่ม
เช็ดตัว
A นะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเปิดบ้านเจอกับนาโปลีแน่นอนครับทั้งสองทีมนี้ชนะหนึ่งเสมอเออชนะหนึ่ง
ไม่กิน
ชนะ
แป้ง
อืมพูดผิดเดี๋ยว อาแจกกับนาโปลีนะครับนาโปลีเนี่ยชนะรวดมาสองนัดส่วนอาแจกเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็คือเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมานะครับเพราะนั้นเจอนาโปลีที่เป็นจ่าฝูงของกัลโช่ซีอาด้วยเอายังไงดีครับ เอายังไงดีครับคู่นี้ ผมมองว่าอาแจก
ปวดขาปวด
ก็คงจะเป็นรองเพราะหนึ่งเสียผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากด้วยเสียตัวหลักๆหลายคนไป
ต้มน้ำปลา
แม้ว่าตัวดีๆยังมีอยู่แต่คุณภาพของนาโปลียังมีครับเพราะนั้นเชื่อว่านาโปลีน่าจะบุกไปเอาชนะอาแจกได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ อ่าทีนี้ไปคู่เอกของผมคืนนี้ตีสองนะผมตั้งใจว่าจะลุกมาพากเสียงนะครับถ้าเกิดว่า ไม่เหนื่อยล้าอ่อนแรงจนไกลจนเกินไปนะครับคืนนี้เดี๋ยวตีสองเจอกันนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับกลาสโกว์เรนเจอร์ ซึ่งผู้จัดการทีมของเรนเจอร์สเนี่ยน่าจะเป็น โจวานนี่ฟันบองฮอสครับอดีตนักเตะของบาร์ซ่าของอาร์เซนอล แล้วก็เป็นรุ่นพี่ทีมชาติฮอลแลนด์ของ เป็นอดีตเป็นอดีตนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่นั่นแหละของฟันไดด้วย ก็ก่อนเกมฟันบองฮอสก็ออกมาชมฟันไดออกมาชม เจ เค นะครับแล้วก็พยายามที่จะทำผลงานในนัดนี้ให้ดีสกอร์ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะ ขออนุญาตเดานะครับอีกครั้งหนึ่งว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะกลาสโกเรนเจอร์ได้โดยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับ ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยังเสียประตูอยู่ยังเชื่ออยู่ถ้าจะไม่เสียประตูเนี่ยก็คงแบบเล่นเกมไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่ แล้วก็ต้องอาศัยแฟนๆที่แอนฟิลด์เนี่ยช่วยกันเชียร์หน่อยนะครับสกอร์ผมว่าความห่างไม่น่าจะเกินสองลูกถ้าไม่เสียประตูก็อาจจะชนะสัก หนึ่งศูนย์ สองศูนย์นะแต่ถ้าเสียประตูก็อาจจะต้องมาเร่งเครื่องแล้วก็น่าจะจบที่ สามหนึ่ง ผมมองแบบนั้นนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ไอบ่อยหน่อยไปที่กลุ่ม B นะครับคลับบรูชเจอกับแอตเลติโกมาดริดโอ้โหกลุ่มนี้ไม่น่าเชื่อนะครับมองผิวเผินเนี่ยใจผมก็คิดว่าโอ้โหปอร์โต้กับมาดริดเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยน่าจะน่าจะลุ้นๆเข้ารอบแต่กลายเป็นว่าเล่นมาสองนัดคลับบรูชเป็นทีมที่ชนะมาสองนัดรวด เพราะนั้นมาเจอกันชั่วโมงนี้แอตมาดริดไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายแต่ผมมองว่าแอตมาดริดเองก็เคี่ยวเนาะคลับบรูชก็คงจะไม่ผ่านง่ายๆสกอร์ผมให้วันนี้เอาคู่นี้ไป หนึ่งหนึ่ง แล้วกันนะครับส่วน เอฟ ซี ปอร์โต้ก็มาแบบผิดคาดนะครับเป็นบ๊วยของตารางแพ้รวดมาด้วยนะครับ เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยติดลบไปถึงห้าเจอกับเลเวอร์คูเซ่นที่ ก็ชนะมานะครับก็ถือว่าแหมมันเป็นอะไรที่ เดายังไงดีล่ะคู่นี้ ถือว่าไม่ขาดนะผมถือว่าไม่ขาดแล้วก็ปอร์โต้เล่นในบ้านคงต้องถ้าหวังที่จะเข้ารอบคงต้องมีแต้ม เพราะนั้นฟันธงสวนไปเลยนะแม้ว่าปอร์โต้จะแพ้มาสองนัดผมให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ปอร์โต้น่าจะเฉือนชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสองประตูต่อหนึ่งครับ ไปที่กลุ่ม C ตอนตีสองนะครับเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับบาร์ซ่านะครับตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยบาเยิร์นกับวิกตอเรียนะครับอินเตอร์ปีนี้ไม่ดีนะครับอยู่กลางตารางมีแค่สิบสองแต้มตามหลังพวกนาโปลีอูดิเนเซ่ลาซิโอนี่ตั้ง เจ็ดแปด แต้มเลยเพราะฉะนั้นเจอกับบาร์ซ่าที่ปีนี้ก็ เรียกว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวกับเรอัลมาดริด นะครับเพราะนั้นมองว่าอินเตอร์ถ้าไม่เน้นและ เกมรับหลุดๆรั่วๆน่าจะเสร็จบาร์ซ่าได้ แต่ฟันธงยังไงดีครับ ผมฟันธงแบบสวนทางได้ไหมเอาแบบว่า เอาแบบว่าคือผมไม่รู้อ่ะ คนอื่นอาจจะคิดว่าบาร์ซ่าชนะแน่อันนี้ผม ฟันธงตามเซนนะ ผมให้อินเตอร์มิลาน สอง บาร์เซโลนาสอง <laughs> แต่ในใจได้คิดว่าบาร์ซ่าชนะนั่นแหละในใจคิดว่าบาร์ซ่าชนะแต่ผมคิดว่าสกอร์น่าจะมีนะลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในไงผมว่า สองสอง คู่นี้ อ่า ต่อไปครับคู่สุดท้ายของคืนนี้ครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับกลุ่มดีแม่คู่นี้ ยังไงครับเนี่ย แฟรงก์เฟิร์ตเองก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเล่นมาสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็เหมือนสเปอร์ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ อ่า เล่นกันในบ้านเรายังไงสเปอร์ก็เพิ่งแพ้อาร์เซนอลมา มีความเขี้ยวแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเหมือนกับว่า จะไม่มีอะไรนะเหมือนกับจะไม่มีอะไรแต่บทนัดที่จะเล่นดีก็ดีนะไม่งั้นคงคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาไม่ได้อะ ถูกไหมครับ อืม ให้เสมอแล้วกันนะผมให้ไอ้ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งแล้วกัน คู่นี้ อ่ะนี่คือฟันธงใส่สกอร์ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามของฤดูกาลคืนนี้ตั้งแต่ห้าทุ่มสี่สิบห้า สองคู่ตีสองอีกสองคู่นะครับส่วนของคืนวันพุธเดี๋ยวค่อยไปฟันธงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบใครก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เดี๋ยวคืนนี้จะตั้งนาฬิกาปลุกนะครับและตื่นมาเชียร์ทีมรักของผมหงแดงลิเวอร์พูลจะประกาศศักดาคว้าสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่เรียกความมั่นใจกลับมาก่อนที่จะกลับไปเล่นใน ยู ซี เอ้ยไม่ใช่กลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกสองนัดที่โหดร้ายทั้งอาร์เซนอลและปืนใหญ่ อาร์เซนอลกับปืนใหญ่ก็ทีมเดียวกันเนี่ยทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ อ้าวฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครสนใจเรื่องของสบู่น้ำมันมะพร้าวผสมคอลลาเจนก็ ติดต่อเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวคอมเมนต์เอาไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะครับก็ละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม แล้วเจอกันคืนนี้สวัสดีครับ จวด สงสัยต้องกินยาเนี่ยไอ้นั่นนะ
อย่า มันกินแล้วเดินเดินหน่อย
อีโนอีโนอีโน